โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็กลับมาในเกมของ ดราก้อนบอล Z โดคัง Battle กันอีกแล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ตัวละครสุดเก่าแก่นะครับสุดโอสคูของเราเนี่ยกลับมา EZA อีกครั้งหนึ่งนะครับกลับมาพังงาดอีกครั้ง นั่นก็คือ Lr โกฮังไซยะสองสีม่วงนั่นเองนะครับ นะ ซึ่งมันมา EZA เนี่ยจริงๆมันมานานแล้วแต่ว่ามาในเซิร์ฟ J ไปอันนี้ก็คือมาในเซิร์ฟ จี บี ครั้งแรกของเราเลยนะครับก็จะมาแนะนำวิธีการผ่านด่านของมันแล้วกัน วิธีการผ่านด่าน EZA ของ Lr โกฮังไซยะสองสีม่วงนะครับเป็น guideline นะครับผม คือต้องเข้าใจก่อนว่าด่าน EZA LR เนี่ยครับส่วนใหญ่มันจะบังคับใช้ตัวละครในการเล่นนะนะเออบังคับใช้ตัวละครจาก cat นี้ cat นั้น cat นู้นในการเล่น ดังนั้นเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถเล่นผ่านได้ต้องรอมีตัวละครตรงนั้นก่อนถึงสามารถผ่านได้อะไรเงี้ยครับผม นะ อย่างเช่น Lr โกฮัง EZA เนี่ยมันใช้ตัวละครจากภาคเซลซาก้าในการเล่นผ่าน นะครับเพราะว่าขัดเนี่ยสามารถที่จะรับเท้ารับมือกับโกฮังได้นะครับแล้วก็เพิ่มเติมคือถ้าคุณอยากโจมตีเข้าแรงนะครับสามารถตีเข้าโกฮังได้เนี่ยคุณต้องทำให้ลิงก์ Lr ทำงานก่อนถึงสามารถโจมตีได้ นะครับ ก็เป็นที่แน่ชัดว่าต้องบังคับนะครับบังคับใช้ตัวละครภาคเซลซาก้าในการเล่น แล้วก็บังคับใช้ Lr ในการโจมตีด้วยนะครับใช้บังคับบังคับใช้ Lr ในการเล่นด้วยอ่ะ คือเอาง่ายๆครับ คุณควรมี Lr ในทีม จากภาคเซลซาก้า ให้ได้เยอะที่สุดเลยขั้นต่ำผมให้สองตัวนะครับเพราะถ้าต่ำกว่าสองตัวเนี่ยมันจะผ่านได้ได้ผ่านนานอ่ะผ่านยากและผ่านนานด้วยนะครับเพราะว่าลิงก์ Lr เนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็น Lr แล้วสามารถโจมตีเข้าไปเลยนะต้องทำให้ลิงก์ Lr เนี่ยมันชนกันก่อนด้วยนะครับนะ ต้องทำให้ลิงก์มันมันสามารถสร้างลิงก์ขึ้นมาก่อนด้วยถึงสามารถโจมตีเข้าเกาะโกฮังได้ดังนั้นนะครับ ให้ดีเลยเนี่ยคุณควรมี Lr ให้ได้ขั้นต่ำสองตัวจากภาคเซลซาก้าในทีมของคุณนะครับ ที่เหลือ จะใส่เป็น ที ยู อาร์ ก็ได้ใส่เป็น Lr ก็ได้จากภาคเซลซาก้านะแต่ถ้าให้ดีนะครับถ้าให้ดีเลยคือคุณควรหา Lr ทุกตัวนะครับทุกตัวแม่งอ่ะจากภาคเซลซาก้ามาใส่ในทีมนี้ให้หมดเลย เพราะว่ามันจะได้มันจะได้โจมตีเข้าโกฮังได้ มันจะได้มีมีโอกาสในการจบไวนะครับอืม นั่นแหละนะฮะ ถามว่าตัวละคร ที โอ อาร์ มันพอตีเข้าไหมมัน <laughs> มันตีเข้านะแต่มันเข้านิดเดียวมันมันจะจบช้ามากๆอ่ะ เผลอๆนะตายก่อนได้จบด้วยซ้ำ เพราะว่ายิ่งมันตีช้ามันตีเบาเนี่ยมันจะยิ่งเสียเวลาไง แล้วคือเวลามันใช้เวลาเนี่ยมันมีโอกาสตายมากขึ้นไงครับ ก็เลยต้องใช้ตัวละคร Lr ส่วนใหญ่ในการเล่นผ่านนะนะนั่นแหละ มันก็เนี่ยครับง่ายๆสั้นๆเลยคือไม่มีอะไรมากด่านมันแค่ใช้เงื่อนไขในการผ่านเฉยๆครับ คือคนเล่นใหม่หรือว่าคนที่ตัวละครไม่พร้อมมันจะผ่านยากมากๆคุณต้องไปหาตัวละครมาให้ครบก่อน ง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งตัวละครหลักๆที่แนะนำในการใช้ก็คือคงจะเป็นไอเนี้ยผมให้โนหนึ่งเลยนะจากด่านเนี้ยนะครับ ตัวละครโนหนึ่งของผมเลยนะจากด่านเนี้ยผมให้เป็นตัวนี้เลยนะครับ ที่กำลังโจมตีอยู่นี่แหละก็คือ Lr สิบเจ็ด กับ สิบแปด ตัวนี้ ที่สามารถ exchange เอา สิบหก ลงมาเล่นได้ ตัวนี้คือเหมาะกับด่านมากๆนะครับทั้งแง่ damage แง่ defense เนี่ยไอตัวเนี้ยทำได้ดีทั้งสองอย่างเลยทำได้ดีมากไอด่านนี้โคตรเก่งเลยฮะ นะฮะ คือถ้าใครมีอ่ะน่าจะผ่านไวแน่นอน เพราะว่า มันเป็น support ให้กับทีม Android มันสามารถ support ให้เซลล์ได้ แล้วก็เวลามันแปลงร่างไม่ใช่แปลงร่างนี่เวลามัน exchange มันสิบหกลงมาเล่นเนี่ย หมายเลขสิบหกเนี่ยของตัวละครตัวเนี้ยมันเก่งมากๆยิ่งเจอตัวละครจากภาคเซลซาก้ามันสามารถโจมตีเบิ้ลไม้ตายได้เว้ย และคือบวกกับว่าเป็นตัวละครสีเหลืองด้วย สีเหลืองมันชนะทางท่าสีม่วงไง นะฮะก็เลยเหมาะกับการเล่นผ่านด่านนี้มากๆนะครับก็เลยให้เป็นตัวละครโนหนึ่งในการผ่านเลยนะ ส่วนตัวละครที่แนะนำให้มีก็คือน่าจะเป็น Lr Cell เนี่ยนะครับผม Lr Cell ม่วงควรจะมีนะ เพราะว่ามันนำให้กับทีมเซลซาก้าได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะเป็นผู้นำหลักของทีมเซลอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยผมว่าควรมีในทีมนะครับควรมีเลยนะ ไม่มีนี่คือน่าจะผ่านได้ยากอะเพราะว่าเป็นทั้ง Lr เป็นทั้งผู้นำอะ น่าจะต้องมีกันใช่ไหมล่ะเพราะว่าตัวมันน่าจะเก่าแหละ ผมว่านะน่าต้องมีกัน อย่างน้อยต้องมีสักตัวหนึ่งอะจริงๆ ถ้าใครเล่นมาระดับหนึ่งอะปานกลางปานกลางหรือช่วงนานๆแล้วเนี่ยผมว่าทุกคนน่าจะมีเซลล์กันใช่ไหม น่าจะมีเนาะอืม เนี่ยไอเซลกับ Lr โกฮังเนี่ยครับมันวนมาในตู้บ่อยหลายรอบแล้วผมว่าหลายคนน่าจะมีกัน ไม่น่าพลาดหรอกนะ แต่คนที่ไม่มีก็แนะนำว่านะครับตัวละครไม่พร้อมเนี่ยก็ใช้รอไปก่อนแล้วกันนะครับ คุณสามารถใช้ Android สิบหก ตัวละครสีม่วงมานำให้กับทีมเซลซาก้าได้เหมือนกันเผื่อใครไม่มีเซล พูดไว้ก่อนนะครับเผื่อใครไม่มีเซลอ่ะสามารถใช้ สิบหก สีม่วงมานำให้กับทีมเซลซาก้าได้นะครับ นั่นแหละ แต่หลักๆถ้าให้ดีก็คือควรจะมีเซลล์นั่นหลักๆอ่ะควรจะมีเซลล์เลยไม่งั้นมันจะไปได้ยากนะครับ เพราะว่าดูดิว่าขนาดด่านนี้แบบผมจัด Lr มาทั้งทีมนะ Lr จากภาคเซลซาก้าทั้งทีมเนี่ย มันยังมีสิทธิ์ที่จะตายทุกเมื่อเลยนะเออ ตีก็ตีไม่ค่อยเข้านะตีทีละแปดแสนเจ็ดแสน นี่ทีม Lr เซลซาก้าล้วนๆนะฮะ เออดูคิดดูแล้วกันดิด่านมันด่านมันเกาะเยอะมาก คือด่านมันควร คือถ้าอยากให้ตีเข้าแรงอ่ะด่านเนี้ยต้องตี critical ให้ได้อ่ะ ต้องตีคิในในแบบที่ว่าใช้ Lr นะครับแบบว่าใช้ลิงก์ Lr ทำงานได้นะ ตี critical ให้กับตัวละคร Lr จะสามารถตีเข้าได้โคตรแรงนะครับ นะดูดิจนตี <laughs> ขนาดสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเป็นสีเหลืองนะติดแคทแอนดรอยเซลซาก้าเลยนะ โดนตบมาดอกละหมื่นนะผมด่านมันเก่งมากเลย ด่านมันบังคับใช้ตัวละครไม่พอด่านแม่งฟิกด้วยนะครับด่านแม่งโหดด้วย ดังนั้นเนี่ยระวังกันให้ดีและกันตรงนี้นะครับอันตรายมากๆด่านแม่งโคตรนั่นเลยอะ ด่านแม่งโคตรยาก นะ เอาเว้ยนะฮะก็เทคนิคในการผ่านน่าจะเป็นแบบเรื่องของการติดดวงในการโจมตี critical นะครับยิ่งตี critical บ่อยมันยิ่งจบไวนะครับ นะเพราะว่า critical สำคัญมาก เพราะว่าเกาะศัตรูมันเยอะไงตีไม่คีนี่คือมันตีเข้า damage น้อยนิดมากๆเลยอะ โกฮังฟ้าผมตีไม่คีมันตีเข้าแปดแสนเองนะโคตรน้อยอะ ถ้าตีคีมันจะตีเข้าแรงกว่านี้เยอะเลยถ้ามันตี critical นะครับ อืม ดังนั้นก็คือควรให้มันติด critical บ่อยๆแล้วก็พยายามเล่นแบบ safe safe นะครับเนี่ยคีเข้าไปล้านเจ็ด คีทีแม่งตีเข้าอย่างแรงเห็นไหม นายตายเข้ามาใส่ทั้งเหลืองของเรานะครับน่าจะโดนหนักหรือเปล่า อันนี้ทั้งเหลืองเป็น Lr เป็นสีเหลืองนะติดภาคเซลซาก้านะเท่าไหร่วะดูดิ หกหมื่นห้าอันนี้ยังโอเคอยู่ เพราะถ้ามันโดนขึ้นหลักแสนเนี่ยก็ยังไงนะ อันนั้นอันตรายนะครับผมนะอันนั้นแม่งจะแรงเกินไปแล้วนะฮะ โอเค มาแล้วเซลล์ม่วงเปลี่ยนร่าง โดนเตะจนจุกอะบอกเลย โดนต่อยโดนเตะจนจุกอะต้องเปลี่ยนร่างนะครับผม นี่แหละนี่คือหนึ่งในสาเหตุที่ว่าเซลล์ Lr สำคัญมาก เป็นทั้งผู้นำเป็นทั้งผู้โจมตีนะครับเป็นทั้งตัวละครแท้งแล้วเปลี่ยนร่างก็สามารถเพิ่มเลือดได้อีกต่างหากนะครับคือแม่งโคตรดีอ่ะควรมีมากๆไม่มีไม่ได้นะครับผมบอกเลยต้องมี ไม่มีไม่ได้ต้องมีจริงๆซึ่งการที่เซลล์ได้รีเลือดนี่ก็ถือว่าชื่นใจนะชื่นใจทีเดียวเลยนะครับ เลือดกลับมาเต็มหลอดอีกครั้งหนึ่งก็สบายใจได้ ชีวิตที่สองแล้วก็ damage สี่ล้าน สี่ล้านตรงนี้ถ้ามันตี critical เนี่ย หายหลายหลอดนะ ไม่คิ นี่ไม่คิตีสองล้านสองถ้าคินี่ตีเข้าแรงแน่ๆผมบอกเลย คิป่ะอันนี้อันนี้คิเห็นไหมอันนี้คิสองล้านสามนะครับอีกรอบนึงติดเบิ้ลโอเค อย่างที่บอกนะครับ ต้องตี critical ถึงสามารถโจมตีเข้าแบบแรงๆเลยนะ ยิ่งคีบ่อยยิ่งดีนะครับ แล้วนี่ขนาดผมใช้ Lr ในการโจมตีมันยังตีไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่นะ ถ้าทีมคุณแบบว่ามีตัวละคร ที โอ อาร์ เกือบทั้งทีมเนี่ยน่าจะไปแบบ น่าจะผ่านได้ช้าแน่ๆผมบอกเลย <laughs> นะ นั่นแหละเบจิต้าโดนไม้ตายเข้าไปครับผมน่าจะโดนจุกนะแสนบวกแน่ๆตรงนี้ เต็มหน้าสองแสนเจ็ดโด แรงแรงจัดๆมาครับ ได้เวลาปิดฉากด้วยหมายเลขสิบหกของเรานะฮะเป็นตัวละครที่แบกในด่านนี้เลยจริงๆผมบอกเลยว่าเดอะแบกมากๆเสียดายผมมาเล่าสุดท้ายแล้วผมมาช่วงปิดท้ายนะครับ ผมมาช่วงท้ายไม่ได้โชว์อะไรเท่าไหร่ นะ จริงๆถ้าสิบหกมันได้ exchange ไวกว่านี้ครับผมด่านน่าจะจบไวกว่านี้เยอะเลยนะ เออ เพราะว่ามันตีมันมีโอกาสตี critical ได้ง่ายไงสิบหกอ่ะ แล้วก็การันตีตีเบิ้ลไม้ตายด้วยนะครับก็เลยโคตรเหมาะเลยติดเบิ้ลนะ ถ้าติด critical นี่ตายนะ ไปครับเฮลแฟตครับผมปามอัดพื้นไปไม่คีไม่ตายเบิ้ล ไม่คีอีกแล้ว มัน <laughs> โอกาสคีมัน high chance ไม่ใช่เหรอวะ ใช่ป่าวะ ไม่คีสักรอบเลยโถเอ้ย เอาครับผม เซล Lr เป็นคนปิดฉากไปแล้วกันตรงนี้ เรียบร้อยตายกว่าจะผ่านเล่นซะนานเลย <laughs> นะก็ทำนองนี้นะครับเป็นด่าน Lr EZA ที่ค่อนข้างจะผมว่ามันผ่านยากอยู่เหมือนกันนะ เนื่องจากว่า เนื่องจากว่ามันเป็นทีมที่แบบไม่ได้ไม่ได้แข็งแกร่งมากอะ และคือตัวละครสีเหลืองจากจากภาคนี้ไม่ได้มีบ่อยด้วยไง ที่เป็น Lr นะมีไม่กี่ตัวนะสีเหลือง Lr จากภาคเซลซาก้าก็เลยคิดว่าน่าจะผ่านได้นานแล้วก็ยากนะครับอืม มันไม่เหมือนด่าน อี ซี มันไม่เหมือนด่านในนั่นนะ มันไม่เหมือนด่านในนั้นนะครับมันไม่เหมือนด่าน EZA Lr โกคูฟิเซอร์อันนั้นคือมีตัวละครจากภาคจักรวาลเจ็ดที่เป็นสีม่วงเยอะมากๆมันเลยผ่านสบาย แต่ว่าถ้าเป็นด่านอย่างเงี้ยมันน่าจะผ่านยากจริงแหละน่าจะใช้ดวงน่าจะใช้ตัวละครเยอะเลยบังคับใช้ตัวละครจริงๆนั่นแหละก็ประมาณนี้นะครับผมนะ งั้นก็โอเคแล้วกันนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะถ้าใครมีอะไรอยากสอบถามก็สามารถ สอบถามมาได้เลยนะครับทั้งในแฟนเพจเฟซและก็ในคอมเมนต์ YouTube ของเราหรือแม้แต่ใน Discord ใต้คลิปนี้ก็มีทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับใครสนใจสามารถเข้ามาใน Discord ของเราได้งั้นก็โอเคคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ